เมื่อฉันถูกลักพาตัว เทพเจ้าแห่งความชั่วร้ายกำลังชมพระอาทิตย์ขึ้นกับคนรักใหม่ เขาพูดกับกลุ่มลักพาตัวอย่างไม่แยแสว่า ปล่อยเธอไว้ที่นี่ ไม่ต้องรีบช่วยเธอ ให้บทเรียนเธอซะ อย่ามารบกวนฉันอีก ก็ดีเหมือนกัน เพราะอยากมีชีวิตรอด ฉันจึงต้องถอดเสื้อผ้าเอง กอดหัวหน้ากลุ่มลักพาตัวด้วยเสียงสั่นเทา และขอร้องเขาว่า ฉันจะเชื่อฟังค่ะ ได้โปรดอย่าทำร้ายฉันเลย ในที่สุดเทพเจ้าแห่งความชั่วร้ายก็มาช่วยฉัน หัวหน้ากลุ่มลักพาตัวหัวเราะเบาๆ ก้มลงมองฉันที่หลับอย่างเหนื่อยล้าในอ้อมแขนของเขา เธอเหนื่อยมากแล้ว คงไม่มีแรงไปกับคุณอีก เสียงคลื่นทะเลที่ซัดสาดดังผ่านลำโพงก้องกังวานไปทั่วโกดังเก่าแก่ เสียง ของท่านเทพพยากรณ์ที่ดูผ่านๆอย่างไม่ใส่ใจนัก พร้อมกับความเกียจคร้านและอิสระของคนที่เพิ่งจะเมานิดหน่อย จากการดื่มเหล้าคั่วบูชาพระจันทร์จริงๆ ด้วยว่าคุณมีอะไรมากมายที่จะเกาะติดฉันได้ เมื่อวานก็หลอกหล่อแม่ของฉันให้บังคับฉัน แต่งงานแต่ไม่สำเร็จ วันนี้ก็จัดฉากถูกลักพาตัว ถ้าอยากฉีดก็ไปฉีด อย่ามาขัดขวางการชมพระอาทิตย์ขึ้นกับของวิเศษของฉันเลย ท่านเทพยากรน้ำตา แห่งความกลัวไหลลงมาเปียกเชือกที่มัดมือและเท้าของฉัน ฉันส่ายหัวรีบอธิบายว่าฉันไม่ได้แสดงไม่ได้แต่งเรื่องขึ้นเอง ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมคุณป้าถึงหาสื่อมาประกาศเรื่องของเรากระทันหัน ติ้งอุ่นคะ ได้โปรดเชื่อฉันสักครั้ง ช่วยฉันด้วยได้ไหมคะ ช่วยเธอเหรอ ได้สิ เทพเจ้าผู้สูงศักดิ์ดี หัวเราะเย็นชาอย่างไม่แยแส50 ล้านใช่ไหม ฉันจ่ายเอง ได้ยินดังนั้น หัวหน้ากลุ่มลักพาตัวก็รีบแถ่เข้ามาอีก5 ชั่วโมง ที่อ่าวตงเจียงส่งเงินแล้ว ส่งตัวเธอไปเลยก็ได้ เสียงของเทพเจ้าผู้สูงศักดิ์ดีปนเปด้วยความดูถูกและเยาะเย้ยอย่างชัดเจน เก็บตัวเธอไว้ ไม่ต้องรีบช่วยเธอ ให้เธอเรียนรู้ที่จะเชื่อฟัง อย่ามารบกวนฉันอีกเลย แบบนั้นก็ดี เงินจำนวนนี้ถือว่าเป็นการจ่ายค่าตอบแทนที่พวกคุณช่วยฉันสอนเธอแล้วกัน คุณพูดจริงเหรอ สามคนลักพาตัวมองหน้ากัน ไม่สามารถถอดกั้นความสงสัยได้ เทพเจ้าแห่งโชคชะตาหัวเราะอย่างเย็นชา เสียงหัวเราะนั้นผสมผสานความโหดร้ายที่คาดเดาไม่ได้ เพียงแค่พวกเจ้ากล้าแตะต้องนาง ข้าก็จะกล้าจ่ายน้ำตาที่ไหลเป็นสายฝน ข้าเจ็บปวดจนต้องหลับตาลง เทพเจ้าแห่งโชคชะตาที่แท้ท่านเกลียดข้าถึงเพียงนี้ เทพเจ้าแห่งโชคชะตา ข้าแข็งกร้าวไม่ยอมแพ้และขอร้องเป็นครั้งสุดท้าย ข้าถูกลักพาตัวจริงๆ ข้าไม่ต้องการให้ใครมาสอนสั่ง เพียงแค่ท่านมาช่วยข้าหลังจากนี้ข้าจะไม่รบกวนท่านอีกเลยท่านเทพเจ้าแห่งโชคชะตาพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเสียงหัวเราะที่หวานใสของหญิงสาวก็ดังผ่านโทรศัพท์เธอหัวเราะอย่างมีความสุข สวยงามเหลือเกินเสียงริมฝีปากที่พันกันส้มที่ได้ยินชัดเจนผ่านหูฟัง ไม่ยากเลยที่จะจินตนาการว่านั่นคงเป็นจูบที่ร้อนแรงและลึกซึ้งความสิ้นหวังที่ท่วมท้นในตัวฉันหัวใจที่เย็นชาความหวังทั้งหมดพังทลายฉันนั่งลงบนพื้นอย่างเหม่อลอยมองแหวนวงเดียวที่ท่านเทพพยากรณ์เคยให้ฉันบนนิ้วนางข้างซ้ายฉันหัวเราะอย่างขมขื่น ที่แท้คำสัญญาเมื่ออายุ16ปีก็ไม่สามารถรักษาท่านเทพพยากรณ์ได้ตอนนั้นท่านเคยพูดว่าอยากแต่งงานกับฉันปกป้องฉันตลอดชีวิตแต่ระหว่างทางที่เติบโตขึ้นท่านกลับเปลี่ยนไป ขอโทษท่านเทพพยากรณ์ฉันผิดไปแล้วฉันรบกวนท่านข้างเดียวมาหลายปี ฉันรู้สึกผิดจริงๆจากนี้ไปจะไม่เป็นแบบนั้นอีกไม่เคยเป็นอีกเลยเสียงตุ๊ดๆดังขึ้นอย่างไม่คาดฝันจากปลายสายจากนั้นก็เงียบไปอย่างกระทันหันสามคนมองหน้ากันคนที่อายุน้อยที่สุดเกาหัวด้วยท่าทางสับสนไม่ใช่สิเทียนเกอผู้สูงศักดิ์คนนี้ ตกลงจะช่วยหรือไม่ช่วยกันแน่ ทำไมฉันถึงรู้สึกว่าประโยคที่ว่าแค่พวกคุณกล้าแตะต้องเธอเหมือนเป็นการขู่เรามากกว่าคนที่ถูกเรียกว่าเทียนเก๋อกัดฟันด้วยสีหน้าดุร้ายช่างเขาเถอะสิ่งที่เราต้องการคือเงิน เด็กคนนี้เป็นคู่หมั้นที่ตระกูลกุ่ยเพิ่งเปิดเผยในข่าวเมื่อวานนี้แค่เรา ถ่ายวิดีโอของเธอได้ก็ไม่กลัวเทพเจ้าแห่งโชคคลาบไม่จ่ายเงินพูดจบเทียนเกอหยิบผ้าเช็ดหน้าสีขาวออกจากกระเป๋าไม่ทันที่ฉันจะต่อต้านเขาก็อัดผ้าเช็ดหน้าลงบนจมูกของฉันอย่างแรงกลิ่นหอมแปลกประหลาดก็พุ่งเข้าจมูกทันทีทำให้สมองของฉันเริ่มมึนงง เสียงฉีกขาดของผ้าดังขึ้นเสื้อเชิ้ตของฉันถูกดึงอย่างแรงที่ด้านบนเสียงขบฟันของเทียนเกอดังขึ้นอย่าพูดมากเลยเล่นเธอไปเลยแต่เทียนเกอที่ยังหนุ่มก็ยังลังเลเราตั้งใจจะเก็บเธอไว้แค่2 วันตอนนี้เทพเจ้าแห่งโชคคลาเพอก็ไม่รีบร้อนช่วยคน ฉันกลัวว่าถ้านานเกินไป ถ้าคุณชายตระกูลนี้รู้เข้าเทียนเกอจะสะบัดบู่รี่ออกจากปากด้วยความโกรธแล้วด่าว่ารู้แล้วจะทำอะไรได้นายยังเชื่อว่าเขาจะให้เราเลิกทำมาหากินและทำธุรกิจสุจริตอีกเหรออ้อเขาแค่ทำท่าทีกับเราในฐานะคนใหม่เท่านั้น ตระกูลนี้ทำธุรกิจผิดกฎหมายมาหลายปีแล้วจะเอาอะไรกินถ้าล้างมือเลิกทำมาหากินไปแล้วลืมตาดูบ้างสิถ้าถูกเปิดโปงจริงๆก็เอาเด็กสาวคนนี้ไปให้เขาเล่นก็พอแล้วเขาเก่งกว่าเรามากในการหลอกลวงคนอื่นโอ้จริงเหรอประตูโกดังเปิดออกอย่างกระทันหัน ชายสวมเสื้อโค้ทสีดำรูปร่างสูงใหญ่เดินเข้ามาอย่างช้าๆ โดยมีบอดี้การตัวใหญ่หลายคนตามหลังเขา ใบหน้าเย็นชา ดวงตาซีดของชายคนนั้นเลื่อนผ่านกองชาม เสียงของเขาเบาหวิว แต่เย็นชาจนน่าโกรธ ทำไมไม่ให้ฉันลองดูว่าฉันสอนคนอื่นอย่างไรในวันนี้ โจทั้งสามคนสั่นสะท้าน และคุกเข่าลงพร้อมกันต่อหน้าเขา คุณชายรอง เทียนเกอ หน้าซีดเผือดรีบชี้มาที่ฉัน เราหาหญิงสาวที่สมบูรณ์แบบมาให้ท่านแล้ว ท่านดูยาแล้วให้เทินมนด้วย ตอนนี้ท่านใช้ได้เลย คิ้วของชายคนนั้นขมวดเล็กน้อย สายตาของเขาเลื่อนผ่านฉัน แวบหนึ่งปรากฏความเย็นชาที่คาดเดาไม่ได้ ใบหน้าที่สวยงามร้ายที่ติของเขาไม่ได้ให้ความรู้สึกปลอดภัยเลย กลับทำให้ตัวฉันสั่นสะท้านไปทั้งตัว แม้ว่าร่างกายจะเริ่มร้อนขึ้น เพราะฤทธิยาแล้วก็ตาม แต่ฉันก็ยังอดไม่ได้ที่จะสะดุ้งเฮือก พยายามหดตัวเข้าหาตัวเอง เมื่อเขาเห็นฉันเป็นแบบนั้น เขาก็เลิกคิ้วเล็กน้อย จากนั้นเดินเข้ามานั่งตรงหน้าฉัน ดึงบางอย่างออกมาจากกระเป๋าเสื้อของเขา เสียงเย็นเยียบราวกับน้ำแข็งของเขาก็ดังขึ้น แหลมคมยิ่งกว่าแสงเหล็ก อาจจะเจ็บหน่อย อดทนหน่อย นะ ตอนนี้ฉันจะส่งคุณไปส่งฉันไป อย่าซ้อคำ อย่าดึงสายธนูในใจ ฉันออกไปเลย ในที่สุดสัญชาตญาณการเอาชีวิตรอดก็ระเบิดขึ้นในตัวฉัน ทำให้ฉันมีความกล้าหาญขึ้นมาบ้าง สุดท้ายมือทั้งสองข้างถูกมัดไว้ ฉันรีบคว้าตัวเขาไว้แน่น ฉันเงยหน้าขึ้นมองผู้ชายตรงหน้าด้วยน้ำตาเต็มตา เสียงสั่นเครือ ฉันขอร้องคุณ ฉันจะหาทางจ่ายให้คุณไม่ว่า คุณจะเรียกเงินเท่าไหร่ ฉันไม่อยากถูกฉีด ตอนนี้จริงๆค่ะ คุณคะ ผู้ชายคนนั้นก้มหน้าลง สายตาของเขาเลื่อนผ่านมือ ฉันที่กำลังคว้าเขาไว้แน่น เขาหยุดแล้วเลิกคิ้วขึ้น เล็กน้อย ดวงตาฉายแววสนใจ เสียงทุ้มต่ำ ดังขึ้นว่า แล้วอีก2 ปีล่ะ ฉันรีบตอบกลับไปว่า นี่คือประเด็นสำคัญเหรอคะ แต่ฉันก็ไม่กล้าไม่ตอบ เพราะฉันก้มหน้าลงเสียงเบาๆว่า รัฐบาลให้มา มีลูก3 คนแล้ว แต่คนหนุ่มสาวส่วนใหญ่ในตอนนี้ไม่ต้องการมีลูก ดังนั้นถ้าฉีดตอนนี้ก็มีโอกาสสูงที่ฉันจะไปเกิดในครอบครัวที่แก่แล้ว ยังพยายามมีลูก3 คนในชาตินี้ ฉันยังไม่ทันได้บุญกุศลอะไรมากมายเลย ตายเร็วแบบนี้ไม่คุ้มค่าจริงๆ สีหน้าของชายคนนั้นแสดงความประหลาดใจอย่างเห็นได้ชัด ริมฝีปากบางของเขาขยับเล็กน้อยราวกับว่ามุมปากเพิ่งปรากฏรอยยิ้มจางๆ แต่ฉันไม่มีสติพอที่จะสังเกตเห็นสิ่งนั้นได้ เพราะความร้อนที่แผดเผาในร่างกายเริ่มพุ่งขึ้นราวกับคลื่นที่กำลังโหมกระหน่ำระหว่างความกลัวที่จะถูกยักและความหลอนว่าจะถูกคนพวกนั้นข่มขืนฉันรีบค้นหาคิดถึงวิธีเดียวที่จะรักษาชีวิตไว้ได้ฉันจึงเสี่ยงเข้าไปใกล้ชายคนนั้นค่อยๆ จูบลงบนริมฝีปากของเขาฉันจะทำตามคำสั่งโดยไม่ขัดขืนฉันจะทำอะไรก็ได้ตามที่เขาต้องการคลังสินค้าตกอยู่ในความเงียบสงัด สายตาของชายคนนั้นมืดลงทันทีลูกกระเดือกของเขาขยับเบาๆแต่ไม่พูดอะไรฉันกัดริมฝีปากมองเห็นประกายความหวังเล็กน้อย มือทั้งสองข้างถูกมัดไว้ยกขึ้นแล้วก็ตกลงไป ฉันโอบรอบคอเขาจากนั้นฉันก็ก้มลงจูบริมฝีปากของเขาอีกครั้งชายคนนั้นค่อยๆจับคอฉันดันฉันออกไป ขยายระยะห่างระหว่างเราทั้งสองคนเขามองลึกเข้าไปในดวงตาของฉันดวงตาของฉันเย็นชาเหมือนเหวที่มืดมิดฉันไม่เคยคิดจะส่งเธอเลยตอนนี้ยังทันที่จะเสียใจ ฉันหาคนอื่นให้เธอได้ถ้าเธอตามฉันไปจะไม่มีทางเสียใจอีกเลยความร้อนระอุยิ่งทวีคูณดวงตาของฉันเปิดกว้างเพราะฤทธิ์ของยาร่างกายอ่อนปวกเปียกพิงอยู่ในอ้อมแขนของเขาส่ายหัวตามเขาไปไม่ต้องเสียใจถ้าแน่ใจแล้วว่าจะรักษาความบริสุทธิ์ไว้ไม่ได้ อย่างน้อยฉันก็ต้องเลือกคนที่หล่อหน่อยในวินาทีต่อมาริมฝีปากของฉันถูกครอบครองชายคนนั้นจับฉันไว้แน่นในห้องน้ำของโรงแรมเสียงน้ำจากฝักบัวไหลลงมาอย่างแรงไอน้ำร้อนพวยพุ่งไม่หยุดหย่อนจิตใจของฉันหนักอึ้ง บรรยากาศที่มืดมัวยิ่งทำให้ความร้อนที่นี่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องมือทั้งสองข้างของฉันถูกดึงขึ้นเหนือศีรษะของชายคนนั้นบังคับให้ฉันพิงกำแพงการกระทำที่บาเดาและครอบครองของเขา แม้ว่านิ้วมือของเขาจะยังคงเคลื่อนไหวได้อย่างอิสระและหยอกล้อผ่านแหวนบนมือของฉันมุมปากของเขาขยับขึ้นเล็กน้อย น้ำเสียงทุ้มต่ำที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มเยาะเย้ยกล่าวว่าเจ้าเป็นดอกไม้ที่มีเจ้าของแล้วยังกล้า เจ้าคิดว่าฉันเป็นคนดีหรือใต้น้ำอุ่นดวงตาของฉันปิดสนิทร่างกายอ่อนปวกเปียกจนแทบยืนไม่ไหวสติของฉันเริ่มเลือนลางเหลือเพียงสัญชาตญาณพื้นฐานพลังที่กำลังควบคุมร่างกายที่ไม่มีเจ้าของนี้ไม่จำเป็นอีกต่อไปฉันพูดตะกุกตะกักหายใจไม่ทันเขาหัวเราะเบาๆเสียงแหบแห้งปนเย้ยหยันไม่แปลกใจเลยนี่เป็นครั้งแรกของเธอชายคนนั้นก้มลงข้างริมฝีปากฉันแล้วหัวเราะเบาๆเขาถอดแหวนออกเสียงเต็มไปด้วยความหมายถ้าไม่จำเป็นแล้วก็คืนให้เขาไปมือทั้งสองข้างของฉันถูกปล่อยลงร่างกายอ่อนปวกเปียก ไม่สามารถยืนได้ ฉันลื่นลงตามแรงโน้มถ่วงรีบเกาะแน่นที่แผ่นหลังแข็งแกร่งของเขา ฉันพยายามคว้าจุดยึดเพียงหนึ่งเดียวเสียงที่เล็ดลอดออกมาจากริมฝีปากฉันพันกันไม่เป็นไปตามจังหวะใดๆเลยเพียงแต่ชื่อของฉันเท่านั้นที่เขาพึมพำเสียงกระซิบข้างหูของฉันเหมือนสายน้ำเย็นเยียบแต่เต็มไปด้วยเสน่ห์เย้ายวนเรียกให้ฉันไปนั่งข้างคุณชายกุ้ยบนโซฟาชายหาดผู้หญิงอ่อนโยนคนหนึ่งนอนอยู่ในอ้อมแขนของเทพเจ้ากุ้ยและเอ่ยตำหนิเบาๆเมื่อเห็นเขาเหม่าลอยเธอเหมือนจะจูบเขาแต่เทพเจ้ากุ้ยกลับหันหน้าหนีไป ดวงตาจับจ้องไปที่โทรศัพท์ที่วางอยู่บนโต๊ะข้างๆคิ้วขมวดแน่นเจียงจิ้งเย่ว์เรียกอีกครั้งและอีกครั้งฉันจะเชื่อเธออีกครั้งในอีก4 ชั่วโมงเขาได้ดูละครแล้วบทสนทนามากกว่า20 ครั้งแล้วคุ้มค่าถึงขนาดนั้นเลยเหรอถ้าเป็นห่วงเธอขนาดนั้นทำไมไม่ไปหาเพื่อนที่นั่งอยู่บนเก้าอี้ข้างๆล่ะเฟิงเห็นทุกอย่างก็อดไม่ได้ที่จะส่ายหัวอย่างหมดหนทางตอนนั้นเขาพูดว่าอยากแต่งงานแค่ประโยคเดียวก็ทำให้เธอใจอ่อนพอโตขึ้นกลับทำหน้าเย็นชาอยากเป็นหนุ่มเจ้าสำราญเล่นๆแถมยังบอกว่าเธอรบกวนและตามติดเขามากเกินไป หลายปีมานี้ชื่อเสียงเจ้าสำราญของเขาเลื่องลือไปทั่วแม่ของเขาเป็นห่วงอยากให้เขาตั้งใจแต่งงานผ่านสื่อเรื่องนี้เป็นเรื่องปกติมากไม่จำเป็นต้องเป็นเพราะกระจกจันซาเป็นคนสั่งการกับฉันอีกครั้งฉันพูดเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วว่าใจคนเป็น สิ่งที่สามารถเย็นชาได้ไม่มีใครสามารถรอใครได้ตลอดไปความเชื่อถือเล็กน้อยที่เขาคิดว่ายังคงมีอยู่ตั้งแต่สมัยหนุ่มสาวนั้นจะสามารถใช้ได้นานแค่ไหนอย่ารอจนกว่าเธอจะเจ็บปวดจริงๆแล้วค่อยเสียใจนิ้วมือของเทพเจ้าแห่งโชคชะตาหยุดลงเล็กน้อยสายตาลงต่ำและเงียบไปครู่หนึ่ง หลังจากนั้นก็หัวเราะอย่างเย็นชาฉันจะไม่เสียใจที่ถูกผูกมัดกับคนจริงๆตลอดชีวิตมันน่าเบื่อจริงๆฉันแค่หวังว่าเธอจะไปให้เร็วที่สุดอย่ามาเกาะติดความรู้สึกเล็กๆน้อยๆจากวัยหนุ่มสาวแล้วไม่ปล่อยฉันไปมันน่ารำคาญจริงๆเมื่อได้ยินเช่นนั้นต้าปอยเฟิงขมวดคิ้วเล็กน้อยตั้งใจจะพูดอะไรเพิ่มเติมแต่เทพเจ้าแห่งโชคชะตาก็ไม่พูดอยากฟังเขายืนขึ้นเปิดขวดแชมเปญแล้วฟองไวน์พุ่งออกมาผสมผสานกับบรรยากาศที่คึกคักของงานเลี้ยงริมหาดตาเป่ยเฟิงขมุบขมิบด่าในใจว่าผู้ชายพวกนี้ช่างโง่เขลาเสียจริงขุดหลุมฝังตัวเองเองแท้ๆทันใดนั้นเงาของชายร่างสูงใหญ่ก็หันกลับมาบดบังทัศนวิสัยของตาเปยเฟิงตาเปยเฟิงเงยหน้าขึ้นเห็นว่ากุ้ยเสินยุหันกลับมาแล้วดวงตาของเขามีแววผิดปกติกุ้ยเสินยุหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาปลดล็อกหน้าจอแต่ก่อนที่จะทำอะไรได้โทรศัพท์ก็ดังขึ้นเสียก่อนเสียงผู้ช่วยดังขึ้นผ่านโทรศัพท์ว่า มีคนส่งพัสดุด่วนมาที่บริษัทครับคะส่งถึงคุณครับคะส่งถึงคุณครับคะเจียงมองไปที่ดวงตาของกุ้ยเสินอยู่ แววเย้ยหยันปรากฏขึ้นที่มุมปากที่ยกขึ้นด้วยความดูถูก เขาพลันรู้สึกว่าการที่เขากังวลเรื่องเจียงจิงเยลก่อนหน้านี้เป็นเรื่องไร้สาระแหวนวงนั้น ฉันเห็นว่าหลี่หลี่ลังเล เสียงช้าลง ดูเหมือนว่าจะเป็นแหวนที่เจียงมักจะสวมใส่ ดวงตาของกุ้ยเสินอยู่หดลงอย่างกระทันหัน ร่างกายแข็งทื่อ เขาพูดอีกครั้ง ส่งอะไรไป ผู้ช่วยส่งรูปแหวนไปอย่างรวดเร็ว กุ้ยเสินอยู่ เพียงแค่เหลือบมอง ก็จำได้ทันทีว่านั่น คือแหวนที่เขาเคยให้เจียงจิ้งเยอตอนอายุ 16 ปี ในครั้งที่เขาขอเธอ แต่งงานด้วยความหุนหันพลัน แล่นของวัยหนุ่มสาว จากนั้น นายจางกินเย่วยังคงมองว่ามันเป็นสมบัติล้ำค่าที่สวมติดตัวอยู่เสมอ ในใจของเทพ เจ้าแห่งความมั่งคั่ง ก็พลันเกิดความรู้สึกที่อธิบายไม่ได้ ไม่รู้ว่าเป็นความเศร้าหรือความสุข แต่สุดท้ายอารมณ์ทั้งหมดนั้นก็ถูกความโกรธเข้าครอบงำ เขาเหยียดริมฝีปากยิ้มเย็น นิ้วมือเคาะข้อความลงในช่องแชทอย่างรวดเร็ว ละครที่แต่งขึ้นเองนี้แสดงต่อไปไม่ได้แล้วหรือ อยากจับฉันด้วยการปล่อยมือหรอ ในเมื่อฉันคืนแหวนให้แล้ว เราก็ไม่มีหนี้สินต่อกันอีกต่อไป ตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปอย่ามารบกวนฉันอีกเลย ข้อความถูกส่งออกไปแล้ว แต่กรอบแชทก็ยังคงเงียบเหมือนเดิม ก่อนหน้านี้เจียงจิ้งเยว่ว่าจะตอบข้อความของเขาอย่างรวดเร็วเสมอ แต่ครั้งนี้กลับไม่มีการตอบกลับเลยสักครั้ง กุ้ยเสินยู่รู้สึกหงุดหงิด จึงเลื่อนขึ้นไปดูข้อความก่อนหน้านี้ ประวัติการสนทนามีแต่คำถามและแสดงความห่วงใยจากฝ่ายเดียว เจียงจิ้งเยเว่ยยกมุมปากขึ้นอย่างเย้ยหยัน ใช่แล้ว เจียงจิ้งเยเว่จะไม่ชอบฉันได้อย่างไร เรื่องนี้ก็แค่ละครอีกเรื่องหนึ่งเท่านั้น กุ้ยเสินยู่ตั้งใจจะสั่งสอนเธออย่างหนัก เขาปิดเครื่องโทรศัพท์ของเธอ เพื่อตัดขาดช่องทางติดต่อทั้งหมด ไม่ให้เธอติดต่อกลับมาขอโทษหรือไกล่เกลี่ย จากนั้นเขาก็ยืนขึ้น ตื่นขึ้นมาถือขวดแชมเปญเขยอย่างแรง จนฟองพุ่งออกมา เทไวน์ใส่แก้วให้เทพเจ้าที่ร่วมงานด้วย โยนขวดลงพื้นด้วยแรงมหาศาล หันไปกอดผู้หญิงในอ้อมแขนแน่นแล้ว หัวเราะอย่างเย้ยหยัน วันนี้อารมณ์ดี เทไวน์ดื่มต่อ เช้าวันรุ่งขึ้น เมื่อตื่นขึ้นมาในห้องก็ไม่เห็นเงาของประธานอีกเลย นี่เป็นครั้งแรกที่ถูกลักพาตัว ฉันไม่รู้เลยว่า หลังจากค้างคืนกับหัวหน้าแก๊งแล้ว ฉันต้องทำอะไรต่อไป จะนั่งรอให้คนมาไถ่ตัวกลับไป หรือต้องอยู่กับเขาไปตลอดชีวิต หรือมองห้องที่ว่างเปล่าและมือที่ไม่ได้ถูกพันธนาการความคิดหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในหัวของฉันฉันจะลองออกไปเลยดีไหมเสื้อผ้าที่กองอยู่บนพื้นกระจัดกระจายเสื้อเชิ้ตและถุงเท้าก็ขาดวิ่นหมดแล้วฉันทำได้แค่หยิบเสื้อเชิ้ตตัวใหญ่ของประธานมาใส่ แล้วก้าวออกไปอย่างเบาๆทีละก้าวไปที่ประตูทันใดนั้นก็มีเสียงหัวเราะเบาๆที่หยิ่งโยโสของเขาดังมาจากระเบียงด้านหลังสามคนนั้นคือซินฟู่ของเขาไม่ใช่ของฉันยืนอยู่บนจุดยืนของฉันพวกเขาเป็นเพียงเศษซากที่ไม่ยอมจำนนตีจนพิการก็ยังไม่ยอมแพ้ประตูระเบียงเปิดออกประธานเดินออกไป แต่ไม่รู้ว่าฉันกำลังยืนหลบอยู่ใกล้ประตูเขาเพียงแต่ input sentence ลดโทรศัพท์ลงจากหูเล็กน้อยดูเหมือนปลายสายจะด่าไม่หยุดรอยยิ้มของประธานยิ่งเย็นชาขึ้นพ่อครับอย่าลืมว่าตอนนี้ผมเป็นคนกำหนดกฎการล้างมือและวางดาบของผมเองที่ถูกทำลาย อย่าว่าแต่ตีให้พิการเลยผมสามารถโยนกระดูกของพวกมันลงทะเลได้เลยดีที่สุดคือพ่อก็อย่าแสดงท่าที